เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำวิธีบ้านเฮาเสียงพิณเฮา
คือเลย น่ะเนี่ย สองตัว สองตัวแล้วนะ สอง
เสียงแคนยาวยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาวยังเต้นลำวงโตที่ต้องเกี่ยวสาวบ่ลืมเรื่องราวบุญ
ตาย ตายบ่ ตาย ตายแล้ ว
22และของ14 เสียงพิณเฮา
เอาครับผม หลังสุดท้ายครับ ว่าง่าย ดัง
โอละนอ
เฮ้ยโดนอีกแล้วบ่
โอละนอ
โอ้ยนี่ข้างในนี่ครับผม
ยังเป็นบ่าวไทยบ้าน
หลังสุดท้ายก็โดนครับไปครับผมไปดูกัน
ยังเป็นบ่าวไทยบ้านบ่ลืมเสื้อชาติเผ่าพันธุ์
ที่บ้านครับผลงานว่ากี่ตัวครับ
ยังเป็นบ่าวไทยบ้าน
หนึ่ง
โอ้โอ้
อู้ใหญ่เว้ย
ยังเป็นบ่าวไทยบ้านยังเป็นบ่าวไทยบ้าน
อู้สอง
ยังเป็นบ่าวไทยบ้านบ่ลืมเสื้อชาติเผ่าพันธุ์ยังเป็นบ่าวไทยบ้านโอ้โอ้ละนอ
ห้าตัว ห้าตัวนอน
โอ้โอ้
หวานเจี๊ยบ